ทุกคนพร้อมลุยกันหรือยัง หนึ่งสองชาชาเดินหนึ่งสองชาชาเดิน ตอนเล่นน้ำระวังรองเท้ากินขานะ บวกกันเถอะ Let's go มาสนุกกันเต็มที่ไปเลย ฉันจะสร้างงานสงกรานต์ที่ทำให้ทุกคนมีความสุขให้เอง สงกรานต์แล้วอย่าติดบ้านสิ ออกมาเจอกันหน่อย <laughs> สนุกจังเลย บวกกันเถอะ Let's go อีริก็คือซีบิง ซีบิงก็คือทีริ เย้ ไปเลยเจ้าครู
ที ซี Online บริการเติมเกม RoV ราคาถูก มาพร้อมกับแพ็กสุดคุ้มเตรียมอัปเดตทุกกิจกรรม ส่วนลดสูงสุด ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ปลอดภัย สะดวก แถมยังมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมาย ใช้เพียงแค่ Open ไอ ดี เท่านั้น ใครสนใจใต้คลิปเลยนะครับ